สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Universe But Low Budget นั่นเองนะครับผม <laughs> หรือว่า Kaiju Universe ต้นทุนต่ำนั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมล่าสุดใน map นี้นะครับทุกคนเขาได้ทำการนะครับผมอัปเดตเจ้าชินก็อตซิลล่ามานั่นเองนะครับทุกคนตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าตัวละครชินก็อตซิลล่าใน map นี้นะครับผมมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผมจะก๊อป KU ต้นฉบับซะมากแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมสำหรับเจ้าชินก็อตซิลล่าในเกม Roblox map Kaiju Universe คุณภาพต่ำครับผม Let's go โอเคครับทุกคนและนี่นะครับผมก็คือเจ้าชินก็อตซิลล่า 2016 ในเกม Roblox map Kaiju Universe ต้นทุนต่ำนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนะอย่างแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนนะซึ่งตัวโมเดลนะครับผมบอกตรงๆนะครับผมโมเดลไม่ได้แย่เลยนะครับผมโมเดลสวยกว่า KU อีกไหมนี่ก็ไม่รู้นะครับผมหมายถึงเกมต้นฉบับอะนะซึ่งนะครับผมตัวโมเดลจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็คือตัวโมเดลเนี่ยจะมีสีนะครับที่ออกจากแนวไปทางเทาๆนะครับแล้วก็วาวๆมากกว่าในเกมหลักนั่นเองนะครับที่จะแบบดำๆนะซึ่งก็โอ้โห detail ละเอียดนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับผมดีมากนะครับผมเห็นฟันเป็นซี่ๆแบบนี้แหลมๆเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหดูดีนะครับผมโมเดลดูดีนะครับแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมงงๆแงงๆนะแล้วก็หางค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับแล้วก็จะมีครีบหลังประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหแล้วก็เล็บเท้าคือโมเดลสวยจริงนะครับผมโมเดลไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เป็นประมาณนี้นะครับเฮ้ยแต่ว่านี่อะไรเนี่ยเป็นข้อต่ออย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับผม สวยนะครับทุกคนแล้วก็ในด้านของแอนิเมชันตอนเดินนะครับผมจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิ่งไม่ได้นะครับกด shift วิ่งไม่ได้เนาะแล้วก็จะมีท่า spacebar ด้วยไหม มีท่ากระโดดด้วยนะครับทุกคนสามารถที่จะกระโดดได้ด้วยนะครับผม <laughs> นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill กันหน่อยดีกว่านะครับตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ท่า R ท่า T พร้อมกับท่า V ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ข้างหลังผมตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเรามาดูกันที่ท่าที่1กันก่อนดีกว่านะครับทุกคนปึ๊บ เป็นการกัดนะครับทุกคน มาพร้อมกับเอฟเฟกต์แอนิเมชันแล้วก็มีเสียงด้วยนะ อย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกัดไปข้างหน้านั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปท่าที่2ครับผม เป็นการฟาดหางใส่ศัตรูนะครับ นี่หันซ้ายแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเหมือนในคิวเหมือนกันนะเนี่ยที่แบบหันแล้วก็แบบกวาดหางไปทำลายตึกอะไรอย่างนี้นะครับผมทำลายคู่ต่อสู้ปุ๊บโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับท่า2แล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่3ครับผมลำแสงจากข้างหลังนั่นเอง ปุ๊บ โอ้ เฮ้ยเท่จัดว่ะตัวละครเรืองแสงให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เป็นลำแสงขึ้นไปอย่างนี้ชี้ขึ้นฟ้าไปนะครับทุกคนโหผมว่าเท่นะเนี่ยท่านี้เนี่ยนะครับโอเคต่อไปครับทุกคนก็คือท่า4นั่นเองนะครับผมจะเป็นท่าแห่งการยิง Atomic Beat นั่นเองนะครับทุกคนโอเคดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ หุย มาเป็นพ่นไฟออกมาก่อนนะครับผมเหมือนใน KU เลยนะครับแล้วก็จะตามด้วยลำแสงสีม่วงโอ้โห แล้วก็ตัวแบบ ตัวเรืองแสงเลยอะอย่างเท่เลยนะครับทุกคนท่า4เนี่ยใช้ได้ว่ะท่าที่ผมชอบนะครับผมโอเคต่อไปครับผมท่าที่5ครับผม เอ้ยนะครับโอ้โห คล้ายๆกับ KU นะครับผมเป็นการยิงลำแสงออกมาจากไปปลายหางนะครับแล้วก็ไปทางหลังด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหแต่ถ้าทำไม่ได้ดีนะครับผมว่าแล้วก็เท่ดีนะครับผมเป็นแอนิเมชันแบบสีม่วงๆเรืองแสงด้วยนะครับทุกคนโอเคต่อไปนะครับทุกคนเราดูที่ท่า R กันหน่อยดีกว่านะครับผมเป็นท่าคำรามนั่นเองนะครับปึ๊บ จะเป็นการคำรามนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังไปนิดนึงนะครับผมถ้าไม่ได้เสียงคำรามก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแต่ว่าแอนิเมชันนะครับ มันจะเป็นแบบอ้าปากแล้วก็มีอะไรสีม่วงๆในปากด้วยนะครับถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการคำรามทั่วไปของชินก็อตซิลล่าเลยนะครับทุกคนโอเคต่อไปครับผมท่า T ครับ นะครับโอ้โหเสียงเพลงดังมากเลยเกมนี้นะครับไม่ได้เสียงคำรามเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการคำรามแบบนี้นะครับทุกคนพร้อมกับหางนะครับผมชูขึ้นมาเกือบจะเหนือหัวแล้วนะครับทุกคนนะมันเหนือหัวนั่นแหละแต่ว่าเกือบจะพาดหัวแล้วนะครับทุกคนนะเป็นท่าคำรามท่า T ของมันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ยต่อไปนะครับทุกคนมีท่า V ด้วยนะครับตรงนี้นะครับทุกคนข้างหลังผมตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดิสโก้ดิสโก้ชินก็อตซิลล่าดิสโก้เท่ดีนะครับทุกคนแล้วโอ้ยท่านี้เขาท่านะครับผมเขาท่านะก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าชินก็อตซิลล่าใน map นี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับทุกคนแล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมอารมณ์แบบขำๆคลายเครียดนั่นเองนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะครับทุกคน EP นี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนฝากไว้กับเจ้าชินก็อตซิลล่าดิสโก้ตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนปึ๊บ เอ้ากดไม่ติดเดี๋ยวกด V ไม่ติดต้องกดตรงนี้ <laughs> นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะดิสโก้ชินก็อตซิลล่าครับผมไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ